ทำไงให้เขาหายเป็นอย่างนี้ได้ ช่วยลูกชายผมหน่อยเถอะ
เดี๋ยววีว่าจัดให้
เดี๋ยวจัดให้เลยค่ะ
เอาถ้าอย่างนั้นได้นะไม่งั้นนะผมไล่คุณออกจากร้านไปเลยนะ
ได้ค่ะ ได้เลยค่ะเดี๋ยวจัดให้นะคะ
จะทำยังไงทำไงทำไง
ดู
เฮ้ยทำไง
เพลงดังเนาะผู้ดีผู้งามผู้จบผู้งาม
ให้มันหายเมาอ่ะ
ใช่ค่ะได้
เพลงดังครับ
เริ่มเลยนะคะ
เลยค่ะ
เพลง
คุณทำร้ายลูกชายผมเหรอ คุณโดนจับแน่ผมจะโทรแจ้งตำรวจผมจะโทร ไอ้โจ้ โจ้เป็นไงบ้างลูก
อีพ่อผมสร้างเมาเลยครับ
เห็นไหมล่ะคะเห็นไหมล่ะคะ
โดนเก้าอี้ไปเต็มๆท้ายทอยแบบนี้
เป็นไปได้ยังไง
หนูส่างเลยเหรอ
สร้างเมาเลยครับ
พ่อไม่เชื่อ ยังเมาอยู่ใช่ไหม
บ่เมาครับ
งั้นทดสอบเลย
ทดสอบเลยครับ
นี่กี่นิ้ว
4 นิ้ว
หนึ่งนิ้ว
ไม่ได้เอาที่ชูเอาที่กำอยู่เนี่ย เอานี้อุ้ย
เป็นไงล่ะคะ
สร้างแล้วครับ
ส่างเมาด้วย
สร้างเมาแล้วครับ
สั่งเมาเลย
ขอบคุณหลายๆด้วยครับโอ้ยมหาศาล
โอ้โห
มหาศาลครับแค่
ค่ะ
นี่หาคำห้าง
อันนี้เขาแสดงหรือว่าเขาเป็นจริงๆคะเนี่ย
คุณ